สงสัยไหมครับทำไมท่านเปลี่ยนเบอร์มงคลมาแล้วแต่มันยังไม่เฮงไม่ปังชมคลิปนี้ครับก็มีหลายคนนะครับเปลี่ยนเบอร์มงคลมาเนี่ยแล้วแบบมันไม่เฮงไม่ปังถ้าในมุมผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่อยู่ตรงนี้มานานเนี่ยผมมักจะเจออะไรบ้าง 1 เปลี่ยนไม่ตรงความต้องการไม่ตรงอาชีพเรียกว่าเขาบอกว่ามงคลก็ซื้อมาเลยอะไรเงี้ยก็มีเยอะบางคนเนี่ยมีเลขเสน่ห์เลขหาเงินมีเลขเสี่ยงโชคแต่ด้านขาดก็คือเราต้องการเก็บทรัพย์ต้องการเลข5ก็ขาดไปอย่างบางเคสอะครับเราทำอาชีพเป็นครูเนาะแต่เราเอาในเรื่องของเสี่ยงโชคเป็นหลักหาเงินเป็นหลักแต่มันไม่ได้ตรงเพราะว่าเราเป็นครูเราต้องแบบพูดแล้วมันน่าศึกษาเป็นแบบในเรื่องของการให้ความรู้สื่อสารได้ดีแต่เราเอาเลขอื่นมาใช้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ drop ในเรื่องของอาชีพการงานของคุณได้หรือบางคนเป็นราชการต้องการให้ผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาคุณใส่แต่เลขเสน่ห์มาแต่คุณรู้ไหมครับว่ามันก็มี trick ว่าเมื่อคุณเป็นราชการคุณก็ต้องใช้พวกเลข5เพื่อให้ผู้ใหญ่เมตตาในการขึ้นยศตำแหน่งของคุณด้วยซึ่งมันก็มีปัจจัยเหล่านี้มาผสมผสานนะครับการเปลี่ยนเบอร์นอกจากเปลี่ยนให้ตรงอาชีพตรงความต้องการมันก็ต้องตรงกับความปรารถนาของคุณด้วยอีกปัจจัยหนึ่งครับเวลาเปลี่ยนเบอร์มงคลมาแล้วเนี่ยอาจารย์นิติกฤตย์พูดเสมอว่าผมมาเลือกรถให้คุณนะมีตังค์ซื้อรถคันละล้านกว่าบาทแต่สุดท้ายครับอย่าลืมเติมก็คือสวดมนต์ทำบุญครับถ้าคุณไม่มีน้ำมันคุณไม่มี energy มันก็ไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้เช่นเดียวกันอุปกรณ์ดีครับแต่ไม่มีเชื้อเพลิงก็ทำอะไรไม่ได้การเปลี่ยนเบอร์มงคลเนี่ยแน่นอนว่าอยากให้ศึกษาก่อนก็ลองซื้อหนังสือ Decoder ของอาจารย์นิติกฤตย์ กิตติศรีวรนันท์ก็ได้และที่สำคัญถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเปลี่ยนเบอร์จริงๆก็เข้ามาที่เราครับมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเว็บไซต์ decoder159.com ได้ในระดับเบื้องต้นในการเลือกเบอร์หรือจะเลือกแบบเฉพาะเจาะจงเลือกใช้หมอดูของเราครับถ้าใครที่ชมคลิปนี้นะครับแล้วสงสัยว่าเบอร์เรามงคลไหมนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันทิ้งไว้ได้นะครับใส่แค่7ตัวท้ายนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมีคนไม่หวังดีโทรไปหานะกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ decoder159.com ครับตลาดเบอร์มงคลศาสตร์อาจารย์นิติกฤตย์ครับ